ก็เหมือนเขาเป็นคู่อิจฉากันยังไงไม่รู้ทุกคนค่ะฝนตกแรงมากเลยพายุก็ล้มค่ะ ทุกคนค่ะ ล้มลงไปแบบฟุบลงไปกับพื้นเลย คือแกจะตกใจแกจะร้องช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยนี่แกมันจะพ้นคืนนี้ไหมคะ แล้ว สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งเก่าใหม่ทุกคนนะคะ พี่ปา วันนี้ก็รู้สึกว่าพี่ปามาจากดูจากชุดแล้วก็ <laughs> เหมือนเตรียมเข้านอนเลยนะคะ เพราะว่าพี่ปาไม่มีคลิปลงเลยค่ะ เพราะว่าติดภาระหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยมานั่งคุยกันก่อนนอน แล้วก็มาเล่าเรื่องคุณย่าอีกแล้วนะคะ แล้วก็สามีพี่อีกแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ว่า คือ คุณคุณย่าเมื่อวานเนี้ยเนาะก็คือ แกล้มนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องคุณย่าล้มให้ฟัง แล้วก็ วันนี้ก็ได้ตัดผมให้ทั้งคุณย่าและสามีนะคะ ก็เหมือนเขาเป็นคู่อิจฉากันยังไงไม่รู้ตัดผมให้คุณย่าเสร็จสามีก็ เธอทำให้แม่แล้วก็ทำให้ฉันด้วย เพราะว่า ไอ้แกก็พูดหยอกๆว่าจะได้ประหยัดหกสิบอ่าโอ้ยแยี่สิบเหรียญหรือหกร้อยบาทนั่นแหละค่ะแกก็พูด วันนี้เป็นฝนตกนะคะ ทุกคนค่ะฝนตกแรงมากเลยพายุเข้าค่ะ ก็วันนี้พี่ปาก็เลยอยาก <laughs> ก็คือไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปและคุณย่าก็ล้มด้วยนะคะ ทุกคนค่ะคือพี่ปาก็นั่งอยู่ข้างนอกที่พี่ปาเคยทำทำนั่งทำคลิปข้างนอก patio มันจะมีกระจกกั้นเนาะข้างนอกมันจะมีโต๊ะอาหารอีกอีกโต๊ะหนึ่งพี่ปาชอบนั่งอยู่ข้างนอกนู้นนะคะ แล้วก็ ทีนี้คุณย่าทำไมพี่ปามานั่งเดี๋ยวจะให้เห็นว่าเก้าอี้ตรงนี้เก้าอี้สีเขียว แดงเนี่ยคือเก้าอี้คืออันคือความชอบของย่าเลยย่าจะชอบตรงนี้ แล้วเราก็ไม่ได้พาแกไปนั่งกินข้าวข้างนอกกับเราแกก็จะนั่งคนเดียวชอบนั่งหน้าทีวี พวกพี่ถ้าไม่นั่งกินตรงนี้ก็จะไปนั่งกินข้างนอกตรงนี้ย่าเขาจะนั่งนะคะ ก็คือ แต่แต่ก่อนมันก็มีเก้าอี้สองสามตัวแล้วพี่เอาออกไปเพราะนี้นะคะ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ว่าพี่ไปออกกำลังกายเนาะเมื่อวานเนี่ยกลับมาก็ประมาณน่ะ พี่ไปประมาณสองโมงครึ่งวันนั้นวันนั้นไปสาย พี่กลับมากลับมาประมาณสามโมงเกือบสี่โมงมาถึงก็ได้ยินเสียงแก้วร่วงร่วงดังมากค่ะ โครม โครมพี่ก็เลยก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วสามีพี่ก็มาทำความสะอาดเพราะพี่เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกาย พี่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเก็บตรงนั้นนะคะ ทีนี้อ่าเขาก็คงคือเขาจะชงเหล้าตอนเย็นอ่ะคือย่าจะกินเหล้าชงเนาะทุกวัน ก็คือเขาก็คิดว่าแม่เขายังไม่กินหรือเปล่าก็เห็นพื้นเปียกเนาะเขาก็เช็ดพื้นเช็ดอะไร เขาก็ชงเหล้าแก้วต่อไปไปให้แม่ เพราะว่าแม่เขาบอกก็ยังไม่ได้กินมันหกก่อน แต่ละตรงนี้พี่ไม่ได้เห็นกับตา พี่ก็ไม่รู้ว่าคุณย่าได้กินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ทีนี้อ่า พอเสร็จแล้ว ประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงห้าโมงครึ่งก็ทำกับข้าวให้ย่ากินปกติย่าก็มานั่งกินโต๊ะนี้นะคะ ทุกคนค่ะ พี่ก็เอาเอาส้มเอาอะไรไปนั่งกินข้างนอกโต๊ะข้างนู้น แต่ว่าพี่ก็ปิดกระจก ถ้ามันเป็นกลางวันพี่ก็จะเปิดกระจกตรงนี้นะใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่า <laughs> โอ้ sorry ขอโทษค่ะ <laughs> แต่นี้เพราะนั้นมันมืดแล้วพี่ก็เลยปิดกระจกนี้ย่านั่งข้างในพี่ก็นั่งข้างนอกแล้วแต่ตาพี่อ่ะพี่ก็หันหน้ามาหาย่าย่านั่งตรงนี้นะคะ นั่งกินข้าวนั่งกินกินกินไปตาพี่ก็จะชำเลืองมองย่าเรื่อยๆ พอสักพักหนึ่งย่าก็ล้มค่ะทุกคนค่ะล้มลงไปแบบฟุบลงไปกับพื้นเลยอ่ะคือคว่ำลงไปเลยพี่ก็วิ่งเข้ามาพี่ก็เดินรอบหนึ่ง เดินรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็คือ ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจเพราะแกแน่นิ่งไปเลยเพราะว่าพี่อยู่กับย่ามาย่าล้มเป็นสิบสิบครั้งล้มเลือดออกล้มแขนขาหักอะไรอย่างเงี้ยล้มเป็นประจำแล้วก็ครั้งนี้พี่จะไม่ตกใจเพราะเหมือนเราทำงานกับคนแก่มาตลอดเนาะ พี่ก็เลยมองสักพักหนึ่งพี่ก็ เรียกสามีพี่เขาอยู่ในห้องว่า แม่ล้มเขาก็ออกมาสามีพี่ปกติแล้วเขาก็จะกรี๊ดเลยนะเห็นแม่เขาล้มนี่ก็ต่างคนต่างตั้งสติเพราะเราเคยเคยโทรเรียกตำรวจโทรเรียก ambulance มาช่วยแล้วใช่ไหมครั้งนี้เราก็ตั้งสติ พอตั้งสติปุ๊บ พี่ก็ใส่ชุดขาวอยู่พอดีพี่ก็เลยไปเปลี่ยนเพราะพี่เห็นเลือดนะคะ พี่เห็นเลือดพี่ก็เลยไปเปลี่ยนชุดขาว ก็พอเปลี่ยนเสร็จแล้วกลับมา อ่า พี่ก็นั่งคุกเข่าไปถามว่าปกติแล้วถ้าแกล้มอย่างนี้แกจะ panic อ่ะแกจะร้องคือแกจะตกใจแกจะร้องช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยนี่แกไม่ร้องแกแน่นิ่งเหมือนคนหลับไปเลยอ่ะ ในใจพี่ว่าโอ้คงจะถึงคราววาระแล้วมั้งแต่นี้ พี่ก็เลยนั่งคุกเข่าลงไปแกก็รู้ว่าพี่นั่งไปแกก็ทุกครั้งที่แกล้มแกจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคว้ามือพี่ไปจับนะคะทุกคน คว้ามือพี่ไปจับไว้แล้วก็สักพักหนึ่งแกก็ส่งสัญญาณว่าฉันจะลองขยับตัว พอแกลงลองขยับตัวได้เท่านั้นสามีพี่ก็คว้าแม่ฟืดขึ้นมาแล้วมานั่งพิงตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะจะขึ้นรูปให้ดูนะคะเขาก็คว้าแม่ฟืดขึ้นมาอ่านั่งตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็เห็นเลือดพี่ก็เช็ดเลือดเช็ดทำความสะอาดเลือดอะไรแล้วพี่ก็หาแผลไม่เจอ หาแผลไม่เจอแต่ก็ อ่า หาแผลไม่เจอว่าเลือดมาจากไหนทำไมไม่มีแผลปกติแล้วมันต้องมีแผลเนาะ พอแม่นั่งอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง แล้วทีนี้พี่ก็เลยบอกให้สามีไปเอารถเข็น วีลแชร์มาพอเอามาแล้วเราก็อุ้มคนละข้างใส่วีลแชร์แล้วไปไปถึงห้อง ก็เอาแค่ขึ้นเตียงเพราะเตียงที่บ้านคือเป็นเตียงโรงพยาบาลอยู่แล้วเอาขึ้นเตียงแล้วพี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้บนเตียงแล้วก็ก็หลับทั้งคืนเลยค่ะหลับพี่ก็นึกในใจว่ามันจะพ้นคืนนี้ไหมคะ แล้วก็อ่า ก็คือ ถ้าไปโรงพยาบาลเขาก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าแกวัยนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็คือให้แกนอนก็ทั้งคืนพี่ก็อ่าฝนตกด้วยก็ไม่ได้ไปออกกำลังกาย พอสายๆมา คุณย่าลุกมาเหมือนเดิมเลยค่ะลุกมาเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมพี่ก็เลยมานั่งสันนิษฐานไอ้ที่เราตกใจนึกว่าย่าเป็นคนแก่ ที่ไหนได้ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ย่าเป็นคนเมา เมาค่ะไอเราก็นึกว่าแกล้มเพราะแกแก่แกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเนาะก็คือมีเลือดเลยนะกับพื้นแต่พี่ก็ไม่สามารถที่จะให้เห็นเลือดเห็นอะไรได้เนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าย่าเขาเป็นคนคีปลุกมากเขาจะห่วงความสวยงามของเขาเพราะฉะนั้นจะไม่พี่ก็เลยไม่ได้ให้เห็นตรงนั้นนะคะพี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยไปนะคะวันนี้ก็พี่ปาก็คงจะมีเรื่องเล่าเบาๆแค่นี้เรื่องคุณย่าแล้วขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ปาด้วยนะคะก็ขอให้ไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพอย่าให้ได้เจ็บได้ป่วยการเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะทำให้เสียเวลาหลายๆอย่างนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วมีสุขภาพการเงินการงานที่ดีนะคะพี่ปาไปแล้วสวัสดีค่ะ